สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องขนุนและ
น้องคำเสา
ก็เช้านี้นะคะ น้องหนูก็จะไปส่งน้องคำเสาไปโรงเรียนค่ะ ก็จะไปโรงเรียนพม่านะคะ เข้าโรงเรียนที่ไหน
กระเต่า
เข้าโรงเรียนที่กระเต่านะคะ อยู่ชั้นอะไร
แปด
อยู่ชั้นแปดแล้วนะคะ ถ้าถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็น่าจะเข้ามแล้วนะคะ <laughs> ก็เช้านี้ก็ไปโรงเรียนกระเต่าค่ะ โอเคค่ะ น้องหนูก็จะไปส่งแล้วก็สอบไปโรงเรียนนะคะ ตามน้องคำเสามาเลยค่ะ Let's go let's go มอเตอร์ไซค์มา ขึ้นแล้วนะ เขาซ้อมใจเป็นซ้อมนาน แล้วบอกก็ย้ำซ้อมแต่เนาะ
มาสอบนานเนี่ยไปปะ
เออ อันนี้คันนี้ก็เป็นน้อง
มีมีทางไหนเนี่ย
อ๋อที่ว่าไม่มีตัว เอาตะเกียบ มากเลย นี่ต้องอันนี้อ่ะ
โอ้โห เป็น เออ ถึงแล้วจังอะ <laughs>
ก็มาส่งถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เอาของเข้ามาด้วย เอาปิ่นโตมา เอากับอะไรมา
เอาป้าหนึ่ง เขา
ปลาตึงไข่
เออ
ยังไม่เห็นมีสักคนเลย <laughs> เขาไปไหนหมด
ก็
ไม่เห็นมีสักคนเลยนะคะ โอเค แล้วเขาซ้ออยู่ตันอยู่อะไรห้องไหนอะ
อืม
ข้างในเหรอ
เออ
ข้างบนนะ
นี่ ใจอะ
ตรงไหนอะ
ทั้งสอง
มาขายของกินที่นั่นแล้วนะคะ เออแต่น้องหนุ่มเมื่อก่อนเนี่ยขายข้างหลังข้างๆโรงเรียนนะคะ โอเค ก็จะไปดูห้องน้องคำสาวนี่ตอนน้องหนุ่มอยู่เมื่อก่อนนะคะ นี่ อยู่ชั้นนี้นะคะ น้องอยู่อยู่ชั้นสิบค่ะ โอ้ตันตันเปลี่ยนนี่ไปอยู่ตั้งหลังอะ
อืม
โอ้เขาทำใหม่อีก อันนี้เป็นโรงเรียนเก่านะคะน้องแต่ถ้าตานห้าตานหกตานห้าอะไรแบบนี้น้องหนุ่มก็อยู่ที่นี่นะคะ นี่ไปก็อยู่อยู่ไอ้เดียวอะ
เยอะ
เนี่ย อ๋อที่นี่ อ๋อที่นี่เก่าแล้วนะคะ เขาก็ไม่ให้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน นี่ตาเนี้ยตานแปดขั้นซ้อมมีไหนอะ
อืม
อ๋อเขามีปั๊มน้ำแล้วไม่ต้องตักน้ำแล้วเนาะ
เป็น
โอ้ห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยวะ
เออ ไม่เขาก็ตาย
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่มาแล้วเนาะนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะโอ้ห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แล้วอยู่ตังอยู่ตังเนี้ย
อืม
อ๋อ ชั้นหกอะไรเขาหายไว้ก็เขียนไว้ โอ้ยมีข้างหลังนี้นะคะโอ้ไม่ได้มานี่ เมื่อก่อนน้องหนุ่มอยู่ที่นี่นะคะทุกคน แต่ชั้นสิบเนี่ยย้ายเป็นโรงเรียนใหม่นะคะ น่าจะน่าจะรื้อหรือเปล่านะถ้าอีนั่นเนาะ เจ็ดกันเนี่ยบิเออคำเสา อยู่ตั้งเจ็ดกันเนี่ย <laughs> อ๋อ เขาสอนหนักตรงไหน
นั่งนี่
หนังนี้อ่ะอ๋อ นี่โอ้นั่งโต๊ะโต๊ะเออโต๊ะหน้าเลย แล้วตักลงกันเลยเปล่าวะ
เอ๋ไปกับเอา
เออมันตามกันแทนกันเนี่ย มีหลายก้อนนะ สามสิบเก้าก้อน มีสามสิบเก้าคน ว้าวโอ้มีไฟให้พร้อมเด่นตอนกลางคืนไล่ <laughs> โอ้มีที่ซัดไฟด้วย แล้วก็สอนนั่งหน้าสุดเลย แล้วก็สอนต้องอันเล่วันไหน
จัน
แต่เลยตักน้ำเบิกก่อนแล้ว ได้ตักน้ำไหม ได้ตักหัวแล้วเนี่ยเห็นเขามีกองน้ำแล้วเนี่ย โอ้อันนี้เป็นน้ำกินเหรอ
มีไหน
โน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 ที่คั้นน้ำกินอ่ะ
ใจเออ
อ๋อโอ้นี่โนเป็นยังขายคู่นี่นี่นะคะเมื่อก่อนนี่น้องหนูก็ มาซื้อ ของกินที่นี่อยู่นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนก็เข้าโรงเรียนที่กระเต่านี้ค่ะ โอ้ แต่ว่าเพิ่มเติมคือทำก่อสร้างใหม่เนาะโอ้ห้องน้ำที่นั่นก็มีเนาะ
อืมมีนะต้องมี
ห้องมีโอ้จำจำชุดก็ได้เนาะ
เออ
อ๋ออันนั้นเราค่อยอยู่ห้องตาเปียนเนี่ย
อันตามแต่ในกายเป็นตั้งการการแจ้งในกายเป็นตั้งแต่
อ๋อ
เข้ามา เข้ามาเข้ามานั่นเลย เข้ามาตั้งแต่
อ๋อ อ๋อ เขาสามารถสมุดอะไรอ่ะโอ้ตัวหนังสือสวยมากเลย
อืม โอ้โห
สมุด อะไรปฐวี
อืม
<laughs> ปฐวีนะคะ โอ้ยตั้งก็สดสวยขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้ อ๋อข้างหลังนี้ก็จะมี อ๋อครูเขานะคะครูเขาพักอาศัยอยู่ค่ะ เปลี่ยนไปมากๆเลยทุกคน อันลูกอิงเก่ากำตางบนทัวร์นะข้างหลังนะ อ๋อทัวร์ไปฮัทใหม่สักว่าแต่เนาะ โอเคพี่จะไปแล้วนะ บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะ มาก่อนเพื่อนทุกคนเลยค่ะแล้วก็เสาร์ มาเออก่อน <laughs> มาไล่ไล่ที่สอง บ๊ายบายจ้า สวยมากเลยนะคะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่สร้างใหม่นะคะแล้วก็ที่นี่ก็ยังไม่สร้างใหม่นะคะ น้องหนุ่มก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเมื่อก่อนน้องหนุ่มอยู่ที่นี่เองนะคะ โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ตักน้ำแล้ว โอ้นักเรียนเริ่มมาแล้วค่ะ นี่เมื่อก่อนตานห้านะคะน้องหนุ่มมาอยู่ที่นี่หกปีนะคะตานห้าตานหกตานเจ็ดตานแปดตานเก้าตานสิบนะคะตานเก้าเนี่ยยังอยู่ที่โรงเรียนเก่านี่อยู่นะคะแต่ตานสิบเนี่ยย้ายมา <coughs> ห้องนี้แล้วนะคะย้ายมาอันใหม่แล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก่อเพิ่มแล้วค่ะ ว้าวแต่ที่นี่เนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาไม่ให้เรียนแล้วนะคะเพราะว่าเก่าแล้วน่าจะรื้อออกค่ะว้าวเขาว่าโรงเรียน ก็มา โรงเรียนพม่ามีมีโรงกินข้าวไหมนะคะ ที่น้องคำเสาพบปิ่นโตไปนะคะ ก็ไม่มีนะคะไม่ไม่มีอ่าโรงกินข้าวค่ะ กินข้าวที่น้องคำเสานั่งนั่งสอนนั่งเดนเลยนะคะ ที่นั่งกินที่โต๊ะที่นั่งนั่งเรียนหนังสือเลยนะคะ ถ้าเวลาพักกินข้าวนะคะ ก็จะนั่งกินที่นั่งเรียนหนังสือที่โต๊ะน้องนั่งเลยนะคะ มีโรงอาหารเหมือนประเทศไทยไหมแล้วก็มี คนขายข้าวในโรงอาหารไหมอย่างนี้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็พบขายที่บ้านไปนะคะ แล้วก็นั่งกินที่โต๊ะที่น้องคำเสานั่งเรียนหนังสือเลยนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลยค่ะ ตั้งแต่น้องคำดุมไปเรียนแล้วนะคะเอ่อทุกโรงเรียนในเชียงตุงเนาะที่โรงเรียนพม่านะคะ ไม่มีโรงอาหารนะคะ แล้วก็ไม่มีโรงอาหารขายกับข้าวเหมือนที่ประเทศไทยเลยค่ะ ก็จะแตกต่างกันแบบนี้เลยนะคะ
โรงเรียนพม่านะคะ ก็จะไม่ใส่กระโปรงนะคะ ก็จะใส่เสื้อขาวกับซิ่นเขียวเองนะคะ ซิ่นก็คือผ้าถุงค่ะ เออไม่ใส่กระโปรงเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ
น้องหนุ่มเคยไปเข้าที่โรงเรียนกระเตาเหมือนกันนะคะ น้องหนุ่มไปเข้าตั้งแต่เออ เขาเรียกว่าอะไรป ห้านะคะ ไปเข้าหกปีค่ะ ก็ที่ไหลไข่นี้นะคะ ที่โรงเรียนไหลไข่เนี้ยถึงป สี่เองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่โรงเรียนไหลไข่ตอนนี้ถึงป ห้าแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี้ย ไม่มีถึงป ห้านะคะ ก็น้องหนุ่มไปเข้าที่กระเตาหกปีนะคะ แล้วก็ เส้นทางก็ จะไม่ดีเหมือนตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยน้องหนุ่มก็จะปั่นจักรยานไปเองนะคะ เส้นทางก็จะคุกคักคุกคักคุกคักนะคะ เออไม่ไม่เหมือนตอนนี้นะคะ ตอนนี้เส้นทางก็ดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็เขาทำใหม่หมดเลยนะคะ ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ที่น้องหนุ่มเคยเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ข้างหน้าที่น้องคำเสาเรียนนะคะ ก็จะเป็น โรงเรียน เก่านะคะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะ น่าจะจะรื้อแล้วค่ะ เขาก็สร้างใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าขายของขายอะไรเนี่ยเขายังขายเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ แล้วก็ครูก็น่าจะเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าเออครูเนี่ยต้องย้ายไปที่ที่ที่หนึ่งนะคะ ครูที่สอนน้องหนุ่มก็น่าจะ น่าจะย้ายโรงเรียนแล้วค่ะ เพราะว่าไม่เจอนะคะ ก็น้องหนุ่มก็ไล่ไปถ่ายให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะว่าโรงเรียนที่กระเตาน้องหนุ่มเคยไปเรียนเป็นที่ไหนนะคะ แล้วก็เขาก็รื้อทำใหม่หมดเลย เออใช่ค่ะ ข้างหลังข้างข้างหลังนะคะเขารื้อทำใหม่หมดเลยค่ะ แต่ข้างหน้าเขายัง ไม่รื้อนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะ กูพังอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เออเคยไปอยู่โรงเรียนใหม่ข้างๆข้างๆที่น้องหนุ่มถ่ายให้รู้นะคะ ปีเร็วค่ะตาลสิบนะคะแล้วน้องหนุ่มก็สอบไม่ผ่านด้วยนะคะ ยากที่สุดนะคะ คือโรงเรียนเนี้ยตาลสิบนี่ยากสุดๆเลยค่ะ คือเป็นคนไทยขืนหรือว่าไทยใหญ่ไทยหรือไทยอะไรก็ตามนะคะเอ่อถ้าอยู่เชียงตุงเนี้ยก็ไล่เรียนหนังสือพม่าค่ะ ก็จะมีหนังสือพม่าคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็อังกฤษนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
น้องหนุ่มก็ได้ไปเรียนประมาณหกปีนะคะที่กระเต่านะคะอ่าถ้าถ้าเข้าโรงเรียนเนี่ยถ้ารวมถึงที่ไหนไข่เนี่ยก็ประมาณสิบกว่าปีนะคะ แต่ว่าภาษาพม่ายากไหมนะคะ คือยากมากๆเลยค่ะ คืออ่าถ้าเอ่อเราเขียนเราอ่านแล้วเนี่ยเราไม่เข้าใจเลยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยแค่พูดก็เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่า ภาษาไทยกับภาษาไทยขืนเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะถ้าภาษาพม่าเนี่ยต้องได้เปอีกนะคะ น้องหนุ่มก็ เอ่อไม่เข้าใจค่ะ ยังตอนนี้ก็ยังพูดไม่คล่องเลยนะคะเอ่อไล่แค่ปูปูปลาปลาเองค่ะ ภาษาพม่านะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยพูดรู้เรื่องเลยนะคะ แต่ว่าต้องดูเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่าถ้ายากๆก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ภาษาไทยก็ <laughs> น้องหนุ่มก็ได้ไปส่งน้องคสาวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศโรงเรียนที่น้องหนุ่มเคยไปเรียนนะคะ เอ่อไล่ไป เหยียบในโรงเรียนแล้วไล่ไปดูในโรงเรียนนะคะ เข้าไปถึงในโรงเรียนแล้วรู้สึกคิดถึงมากๆเลยค่ะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อก็มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะคะที่โรงเรียนนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ต่างคนต่าง ทำงานทำหน้าที่นะคะ ต่างคนต่างมีครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอ่อเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ